คำปฏิฐานประจำวันสาธุการในพระเจ้าพระบิดาองค์พระยาวเวขปพงหลายร้องทูลต่อพระองค์ในเวลาเช้าคำปฏิฐานขปองหลายขึ้นไปหาพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าแห่งความรอดของคุณบาปทุกๆค,คนที่กลับใจใหม่เมื่อขปองหลายร้องทูลต่อพระองค์ในกลางคืนคำปฏิฐานของขปงหลายมาจำเพาะเบื้องพระพักของพระองค์ พระองค์ทรงเงียบประกันฟังคำร้องทูลของข้าพงศ์หลายและทรงช่วยกู้ทุกๆุกคนด้วยฤทธิ์เดชอันไม่จำกัดของพระองค์ผู้ไดจะทรงฤทธานุภาพเท่าเทียมพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตัดตเตือนไว้ว่าอย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งๆจะนำอะไรมาให้บ้างและจงให้คนอื่นสรรเสริญเจ้าและไม่ใช่ปากของเจ้าเองให้คนต่างถิน่นสรรเสริญไม่ใช่ริมบีปากของเจ้าเอง ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนในข้าพงค์ลายดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจและเรียนรู้กับการทร่งนำขององค์พระพยายาบัญญบติบทสุ์ในแต่ละวันเพื่อทุกสิ่งนั้นจะได้เป็นไปตามแผนงานและความสําเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์พระปิดาเจ้าข้าโอข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงต,รงตัดไปว่ามาเชิดให้เราสู้ความกันถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดงก็จะกลายเป็นอย่างขนแกะ แต่เราจะลงโทษโลกเพราะความชั่วร้ายคนละธรรมเพราะความบาปผิดของเขาและจะกระทําให้ความเยื่อยิงของคนจองหองสิ้นสุดและปราบความแย่โศกของคนโหดร้ายข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงศ์หลายได้รับการตักเตือนสติจากพระํารััตรของพระองค์จึงขอทมใจลงสาภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดและบาปทั้งพวงที่บ่มเก็บไว้ในใจขอพระองค์ทรงโปรดเมตายกโทษให้อภัย และโกทรงชำระจ,จิตใจภายในของกระพงหลายให้พ้นจากการทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าข้าแต่พระเจ้ากฎหมายของพระองค์นั้นรอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญ,ญาณาพระองค์ทรงโปรดประทานความรู้ความเข้าใจแก่ทุกคนที่หันใจมาสแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ขอไฟของพระเจ้าเผาทำลายวิญญ,ญาณชั่วที่แฝงตัวอยู่ในผู้สอนเถียมเท็จและขอความสว่างอันกอบเปิตเดชของพระองค์ เปิดเผยยุทธรบายของมารซาตานที่กำลังครอบงำความคิดของผู้คนในเวลานี้โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองความคิดและจิตใจของพวกหลายให้รอดพ้นจากเล่ห์กลของบาปและขอไฟแห่งการเจิมจากองค์พระวิญญาบริสุูตรฤทธิเดชจากพระคำสร้างเป็นภูมิคุ้มกันอันอัศจรรย์ แก่คนในครัวเรือนข้าพงศ์หลายให้ทุกๆคนรอดปลอดภัยจากวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยวิญญาณการลุ่งโรยีตลอดจนวิญญาณที่ชั่วร้ายต่างๆที่คอยล,อล่อลวงให้ข้าพงศ์หลายกิดกระบฏและทำบาปต่อพระองค์พระบิดาเจ้าข้าข้าพงศ์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพรองขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอามเมน